กินอิ่มแล้วก็มีล่องกล่องจ้าพี่น้อง กินอิ่มก็กินผลไม้เนาะ มาได้จ้ากินข้าวนำกัน เอาพี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน จ้าแทนแทนแทนย่ำจ้าย่ำย่ำย่ำ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน จ้าแทนแทนแทนย่ำจ้าย่ำย่ำย่ำแทบพี่น้องจ้า กินย่ำใดก็แซ่บย่ำนั่นเนาะ สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน จ้าแทนแทนแทนย่ำจ้าย่ำย่ำย่ำ กินข้าวฝนกระตกลิ้นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย กินอิ่มแล้วก็มีล่องกล่องจ้าพี่น้อง กินอิ่มก็กินผลไม้เนาะ มาได้อจ้ากินข้าวนำกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ้า สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน จ้าแทนแทนแทนย่ำจ้าย่ำย่ำย่ำอืม โอ้โห น้อง แจ่วบองก็มีเด้อจ้าแจ่วบองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเองนะจ้าอืม โอ้โห น้อง แจ่วบองก็มีเด้อจ้าแจ่วบองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเองนะจ้า ทำนี้แล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายพี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม อืม โอ้โห น้อง แจ่วบองก็มีเด้อจ้าแจ่วบองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเองนะจ้า เอาพี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม กินข้าวฝนก็ตกลิ้นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย อืม โอ้โห น้อง แจ่วบองก็มีเด้อจ้าแจ่วบองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะอืม โอ้โห น้อง แจ่วบองก็มีเด้อจ้าแจ่วบองพี่น้อง ไม่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะสวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้ะเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน นี่จ้าแทนแทนแทนย่ำจ้าย่ำย่ำย่ำ กินข้าวฝนก็ตกลิ้นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย เอาพี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม แซ่บพี่น้องจ้า กินยำใดก็แซ่บยำนั่นเนาะ ซื้อ <laughs> เดี๋ยวบองแมงดา จะพูดกันไป บ่มีผักพี่น้องผักหมดแต่เมื่อคืนเนี่ย ทำนี้แล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายแซ่บพี่น้องจ้า กินยำใดก็แซ่บยำนั่นเนาะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ้า ทำนี้แล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ทำนี้แล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย ทำนี้เลยจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ้า ยำยำค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมาจ้ากินข้าว เบิ่งได้เนี่ยอืม กินข้าวเช้า ข้าวเช้าแต่เช้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า บายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าแซ่บพี่น้องจ้า กินยำใดก็แซ่บยำนั่นเนาะ กินข้าวฝนก็ตกลิ้นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย ทำนี้เลยจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย ซื้อ <laughs> เดี๋ยวบองแมงดา จ้าพูดกันไป บ่มีผักพี่น้องผักหมดแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า พี่น้องตื่นมาหิวข้าวโลดเนาะจ้าเนาะ อืม สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง คำเขายังคามืออยู่เนาะจ้าเนาะมาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกัน นี่จ้าแทนแทนแทนยำจ้ายำยำยำ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะจ้า กินอิ่มแล้วก็มีล่องกล่องจ้าพี่น้อง กินอิ่มก็กินผลไม้เนาะ มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า กินข้าวฝนก็ตกลิ้นเนาะจ้าพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย ยำยำค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องมาจ้ากินข้าว เบิ่งได้เนี่ยอืม กินข้าวเช้า ข้าวเช้าแต่เช้า ทำนี้แล้วจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย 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 กินข้าวฝนกระตกลิ้นเนาะจ้ะพี่น้อง ฝนตกลิ้นจ้าตอนเนี้ย กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะจ้า แซ่บพี่น้องจ้า